ส่งงานครับช่างบ๋อเพลาลอย อันนี้ลูกค้าเก่า รีโว 2.8 6 เกียร์ เพลาลอยตัดต่อเฟืองท้ายเดิมครับแปลงใช้เบรกเดิมของรถ อันนี้กระทะขอบ 14 กว้าง 8 นิ้ว ตั้งหน้าตามลูกค้าสั่ง เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่เบรกเดิม อันนี้เพลายาว 32 นิ้วครึ่ง หัวยาวน็อตใหญ่ครับแข็งแรงเบรกเดิม เบรกมือเดิมๆ ชุดนี้ 38,000มีกระทะ3ใบเพลาข้าง3เส้นเป็นแหนบคานโช้คไขว้บล็อกทรอ นี่แหนบชุดบน3แผ่นครับ แหนบ20มิล5แผ่น จะมีแหนบของเก่าอีก1แผ่นเป็น6แผ่น โช้คหลักธรรมดาแกน20มิล โช้คไขว้เป็นโช้คเดิมครับ นี่ทำที่แขวนยางอะไรเพลาลอย เปลี่ยนเป็นตรงเตงบุญเหล็ก เสร็จเรียบร้อย เหล็กจานน้ำมันเบรกของเดิมครับ พวกเราเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่เฟืองท้ายเดิมเบรกเดิม ตามเสื้อเผาเรียบร้อยความแข็งแรง ไปใส่กระบะจังหย่อย เสร็จเรียบร้อยครับลูกค้าเก่า ไปดามกระบะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วดามกระบะรอรถมาใส่ อันนี้ชุดเต็มครับ 15,000อ้าวเสร็จตรงไหนไม่เชื่อมเลย2อันเนี่ย <laughs> หาเสียเนี่ยยังไม่ได้เชื่อมแล้วเนี่ย น่าลืม แล้วบอกว่าเสร็จแล้วด้วย ชุดใหญ่ครับ ตัวยู4ตัว นี่ขาดซุ้ม2อัน มีตั้งหน้า4อันด้วย ดามบนดามล่าง ออกแบบเองนะครับ ความแข็งแรงสวยงาม ดัดเข้ารูป ช่างหย่อยดามกระบะ โอ้ยทำไมถึงได้เนี่ย ครับดัดเข้ารูปอย่างสวยงาม ของจริงครับ ในตัวรับครับ ไปออกแบบเอง โอ้ครับ จัดตามรูป รอรถมาใส่ครับ เรียบร้อย ชุดนี้ 15,000 พร้อมตั้งเสา บ๋อเพลาลอยครับ ใส่กระบะจักรยอยเรียบร้อย อันนี้ชุดบนสามแผ่นครับ เดิมๆ ยังไม่ใส่แซงจะอยู่ประมาณ 5 นิ้ว 5 นิ้วหลวมๆ แต่พอใส่แซงก็จะลงมาหน่อยหนึ่งครับ ที่ใส่ลูกยางข้างหน้า ต้องมีลูกยางผ้าใบข้างหลัง ล้อล้นนิดๆ ครับ ขอบ 14 กว้าง 8 นิ้ว อันนี้ตั้งหน้าตามลูกค้าสั่ง ล้นนิดๆ มีช่วงให้จั่วหน่อยหนึ่ง ช่วงให้เด้ง เปล่าจะได้ไม่แข็งครับ ล้นนิดๆ ลูกค้าไม่ต้องการล้นเยอะ อันนี้เป็นบล็อกถอดล้อ เอาสำรอง แล้วก็มีกระทะอะไหล่หนึ่งใบ มีที่สวมหัวเพลาอีกหนึ่งอันครับ ชุดนี้อยู่ที่ 40,000 ไม่รวมแหนบยางโช้ค เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับรถ ช่างบ๋อ เพลาลอยครับ